สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ episode อีกอันหนึ่งนะครับ กับ ห้า นาทีกับ ceo ครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้จะมาแชร์ เรื่องราวของบทเรียนที่ผมได้เรียนรู้ในช่วงไตรมาสที่สอง กับไตรมาสที่สามมานะครับเผื่อจะเป็นข้อคิดดีๆให้เพื่อนๆนำไปประยุกต์ใช้หรืออย่างน้อยก็จะได้ มีเหมือนกับ บทเรียนเล็กๆที่เอาไปนำไปใช้ได้เผื่อว่าต้องเจอเหตุการณ์แบบผมจะได้เฮ้ยอ่านี่ไงคุณเจไดเคยเล่าให้ฟังแล้วเพื่อจะได้รู้นะครับว่าจะต้องรับมือกับมันยังไงนะครับโอเคหากพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลยครับ ข้อแรกนะครับก็คือเรื่องของการให้ใจคนครับอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของการ ที่เราจะเข้าไปสู่ความสัมพันธ์กับ แฟนของเราหรือว่าคู่รักของเรานะครับแต่ผมหมายถึงกับ คนทั่วๆไปในฐานะเจ้าของธุรกิจเนี่ยเราต้องเจอคน หลากหลายเนาะบางทีผมเนี่ยเป็นคนเต็มร้อยกับคนส่วนมากที่ผมเจอคือผมเจอทุกคนเนี่ยผมคิดในแง่ดีไว้ก่อนผมไม่ค่อยคิดว่าเขาจะมี อะไรที่ซ่อนเร้นแล้วเราก็บางบางทีเราอาจจะมองคน ไม่ได้ทะลุทั้งหมดและเป็นคนค่อนข้างจะไว้ใจคนค่อนข้างจะง่ายซึ่งก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในช่วงไตรมาสที่สองเนี่ยก็คือได้มีโอกาสพบกับคนคนหนึ่งที่ก็เป็นครั้งแรกครับที่ได้มีโอกาสเจอกับคนที่เขาเรียกว่ามีสองบุคลิกอยู่ในคนคนเดียวกันแบบที่แบบเห็นได้ชัดๆครั้งแรกในชีวิตเลย คือมาเล่าอย่างนี้ครับคือตอนแรกเนี่ยที่เจอกันเนี่ยโอ้โหเขาเป็นคน nice มากๆแล้วเป็นคนที่แบบพูดจาดีเรียบร้อยฉลาดเก่งดูแบบ จากเอ่อ ซี วี หรือว่าจากเอ่อ resume เนี่ยคือดูแบบเป๊ะมากก็เป็นเพื่อนกันครับแล้วก็พอดีเขามางานเอ่ออีเวนท์ที่ผมจัดให้กับ community เอ่อ เอ็น เอฟ ที ของผมแต่ว่าสรุปแล้วเนี่ยไปมามันมีเรื่องแบบเข้าใจกันผิดนิดหน่อยแล้วผมก็จำได้ว่าผมก็คุยกับเขาค่อนข้างจะชัดเจนฝั่งเขาก็ เหมือนกับไปตีความหมายของเราอีกอีกฝั่งหนึ่งคือ เรื่องนี้ผมไม่ได้พยายามจะโทษใครนะครับแต่ว่าผมแค่จะบอกว่า ในบางครั้งเนี่ยบางทีการที่เราพูดจาหรือพูดเรื่องเรื่องหนึ่งสื่อสารอะไรบางอย่างให้กับคนคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาจะรับสารเดียวกับเราตลอดไปนะครับแล้วก็บทเรียนที่ได้ในครั้งนี้นี่ก็คือว่า จริงๆก็คืออย่าไว้ใจคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดไปนะครับยิ่งโดยเฉพาะคนที่เพิ่งเจอครั้งแรกเนี่ยแน่นอนครับเราสามารถจะเต็มที่กับเขาได้เราเราสามารถจะเอ่อเปิดรับแล้วก็ให้ความเห็นใจให้ความ รักกับคนกับคนใหม่ๆที่เราเจอกันได้แต่ในทางเดียวกันผมสุดท้ายเนี่ยในบทเรียนครั้งนี้คือเรามาค้นพบว่าการที่เราจะไว้เนื้อเชื่อใจกันเนี่ยมันต้องใช้เวลา เนาะซึ่งในเคสเนี่ยผมก็ได้รับบทเรียนที่ค่อนข้างจะเจ็บปวดเหมือนกันว่า เอ่อเรารู้จักกันสั้นและเราไว้ใจกันเร็วแล้วก็แบบชวนกันทำนู่นทำนี่แล้วมันทุกอย่างมันรวดเร็วมากจนสุดท้ายเนี่ยพอมันผิดใจกันเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันมีผลเสียมากกว่าผลที่จะได้แล้วมันไม่ได้เสียเรื่องของเงินนะแต่มันคือเสียเรื่องเวลาแล้วมันเป็นเสียเรื่องของตัวความรู้สึกแล้วมันทำให้รู้สึกแบบว่าเหมือนผมเสียเพื่อนคนนึงที่ตอนแรกนึกว่าจะกลายเป็นเพื่อนสนิทของเราคนนึงเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับก็เป็นบทเรียนที่เราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องปรับตัวแต่ก็แต่แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าในเคสนี้ก็ค่อนข้างจะเจ็บปวดครับ ไม่แน่ใจเพื่อนๆเคยเจอคนแบบนี้ไหมคือแบบโอ้โหครั้งแรกที่เจอทุกอย่างดีหมดเลยแล้วดีแบบเป็นเวลา สองสาม อาทิตย์อยู่ดีแบบ แบบมีอะไรที่แบบผิดใจกันนิดนึงแล้วแบบโอ้โหกลับกลายเป็นคนอีกแบบนึงแล้วแบบโอ้โหพูดจาคนละเรื่องกับที่เราเคยคิดไว้เลยว่าเขาเป็นคนแบบนั้นก็พอไปปรึกษาพี่ๆที่มีประสบการณ์มากกว่าก็บางคนพบว่าเออจริงๆคนแบบนี้มันมีอยู่เยอะเหมือนกันนะแล้วก็เรียกว่าเป็นคนที่มี บุคลิกอยู่สองบุคลิกอยู่ในคนคนเดียวกันและคนพวกนี้ส่วนมากจะ เข้ากับคนอื่นไม่ค่อยได้แล้วส่วนมากจะชอบทำลายความสัมพันธ์ดีๆที่ตัวเองสร้างไว้เพราะจากการที่เนี่ยแหละพวกการเข้าใจคนผิด จากเรื่องเล็กน้อยๆแบบนี้นะครับก็แชร์ให้เป็นบทเรียนข้อคิดไว้ว่ายังไงก็หากเพื่อนๆเห็นใครดีด้วยก็ยังไงเผื่อใจไว้สักนิดนะครับแล้วก็ให้เวลา พิสูจน์ ตัวเขากับตัวเราว่าเราสามารถจะเชื่อใจเขากันได้ไหมก่อนที่จะไว้ใจกันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือบทเรียนแรกนะครับ ข้อที่สองครับที่อยากจะมาแชร์ มาจากหนังสือเล่มที่ชื่อว่า สิบห้า กฎทองคำแห่งการพัฒนาตนเองของ อาจารย์จอห์นแม็กซ์เวลล์นะครับหากหลายๆคนที่ติดตามผมมาก็จะรู้ว่าผมชอบอ่านหนังสือของอาจารย์จอห์นแม็กซ์เวลล์มาก ที่ชอบเพราะว่าหนังสือหลายๆเล่มของแกเนี่ยทำให้เรียกว่าชีวิตของผมเนี่ยพลิกเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็เป็นเหตุผลที่ถ้าหากว่าผมไม่ได้อ่านหนังสือของเขาเนี่ยผมอาจจะไม่มีวันนี้เลยก็ได้เราอาจจะไม่คิดจะมาทำ podcast แบบนี้เลยด้วยซ้ำไป ในหนึ่งในกฎของสิบห้ากฎทองคำเนี่ยมีพูดถึงกฎข้อหนึ่งที่ชื่อว่า the law of trade-offs ซึ่ง the law of trade-offs เนี่ยแปลเป็นภาษาไทยก็คือเป็น กฎแห่งการแลกเปลี่ยน คืออย่างนี้ครับเพื่อนๆชีวิตของเราเนี่ย ทุกๆการตัดสินใจของเราเปรียบเสมือนกับเป็นการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่าง เวลาที่เราเลือกที่จะใช้เวลาเรากับอะไรบางอย่างเราก็ต้องเลือก ที่จะปฏิเสธอะไรบางอย่างในเวลาเดียวกันเพราะอย่างที่เรารู้กันนะครับทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน ในเวลาที่เราสมมติว่าเราบอกว่าเราอยากจะ ออกกำลังกายเราอยากจะดูแลตัวเองให้ดีขึ้น ในเวลาเดียวกันนั้นถ้าเราเลือกที่จะเอาไปสมมติเฉยๆนะผมไม่ได้บอกว่าการดูหนังฟังเพลงมันเป็นเรื่องไม่ดีเราอาจจะเลือกที่จะไปดูหนังฟังเพลงแทน เราก็กำลังเลือก หรือเรากำลังจะบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันกำลังเลือกสิ่งที่เป็น เป็นของบันเทิงมากกว่าเลือกสุขภาพของฉันอันนี้คือแค่ตัวอย่างนะครับผมไม่ได้บอกว่าการเลือก เอ่อการดูหนังฟังเพลงเป็นสิ่งที่ไม่ดีและเป็นกำลังบอกว่า เราไม่สนใจตัวสุขภาพของเรานะครับแต่แค่อยากจะยกตัวอย่างให้เห็นว่า มันจะต้องมีการแลกเปลี่ยนอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาแล้วผมคิดว่ากฎข้อนี้มันเป็นสิ่งที่พอผมอ่านครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกมันโดนใจมากเพราะว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่จุดเริ่มต้นในการเข้ามาช่วยทำธุรกิจของที่บ้านจนถึงณปัจจุบันเนี่ยผมก็มาย้อนคิดว่าเฮ้ยโอ้โหเรา เราเลือก แล้วเราแลกอะไรบางอย่างไปเยอะเหมือนกัน คือทุกๆนาทีทุกๆชั่วโมงที่ผมเลือกที่จะอ่านหนังสือเลือกที่จะเรียนรู้เลือกที่จะฝึกทักษะเลือกที่จะ เข้าสู่ คอร์สเรียนต่างๆหรือเลือกที่จะเอาเงินเดือนที่ผมได้ในช่วงแรกๆนั้นน่ะไปลงทุนในตัวเองไปลงทุนในการซื้อหนังสือ มันก็เปรียบเสมือนกับการที่กำลังจะบอกที่ผมกำลังจะบอกกับตัวเองว่า แทนที่ผมจะเอาเงินไปซื้ออย่างอื่น เอาเงินมาซื้อความรู้แทนมันมันกำลังเป็นการบอกว่าผมพร้อมที่จะแลกอะไรบางอย่างเพื่อได้อะไรบางอย่างใน อนาคต แล้วผมคิดว่าในฐานะยิ่งพอเราเติบโตขึ้นมายิ่งมี ลูกน้องมีทีมงานที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ขึ้นมาในตำแหน่งที่เรียกว่ามีบทบาทที่สูงขึ้นเนี่ยครับแล้วก็เป็นบทบาทที่ค่อนข้างจะ ถ้าการตัดสินใจของเราทุกอันเนี่ยเรียกว่ามี impact หรือมีผลลัพธ์ที่ต่อองค์กรได้เลยทันทีเนี่ย มันยิ่งทำให้เรายิ่งเห็นว่า ทุกๆ yes หรือทุกๆการที่เราบอกตกลงกับอะไรบางอย่างเรากำลังบอก ไม่ตกลงกับอะไรบางอย่างหรือเรากำลัง ในทุกๆครั้งที่เราปฏิเสธดีลหรือลูกค้าบางรายเราก็กำลังจะเปิดโอกาสที่จะ ตอบรับแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองที่จะรับลูกค้ารายอื่นด้วยเช่นกัน แต่ในทางเดียวกันผมกลับกันเนาะบางรายหรือเอ่อลูกค้าบางรายที่ผมตอบรับที่ผมคิดว่ามันน่าจะดีกลับกลายเป็นการตัดสินใจที่ไม่ดีเพราะว่ามันก็ต้องแลกมาที่ทีมงานเราในบางงานนะอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆในบางงานอาจจะต้องใช้เวลามากกว่ารายอื่นๆ ทั้งๆที่เราอาจจะได้รายได้รายได้แล้วก็แล้วก็กำไรน้อยกว่า มันผมไม่ได้บอกว่ามันไม่มีพื้นที่สำหรับเรื่องแบบนี้แต่สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่า ทุกๆการตัดสินใจของเราอ่ะมันมี choice มันมีทางเลือกอยู่เสมอแล้วในทุกๆการตัดสินใจนั่นเองมันก็จะต้องมีการแลกเปลี่ยน อะไรบางอย่าง ซึ่งถ้าเราเข้าใจถึงกฎข้อนี้มันจะทำให้เรา หยุดคิด มากขึ้นว่าเอ๊ะทุกครั้งที่เรา say yes เรากำลัง say no กับอะไรหรือไม่ หรือทุกครั้งที่เรา say no กับอะไรบางอย่างเรากำลัง say yes กับอะไร ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับคิดว่าน่าจะโดนใจเราเชื่อว่าน่าจะโดนใจกับหลายๆคนนะครับ The Law of Trade-offs คือข้อที่สองครับ ข้อที่สามครับ ผมมาเรียนรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสำหรับผมเองนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนอื่นเป็นยังไงนะฮะแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมมาค้นพบว่าการลงทุนที่ดีที่สุดยังไงก็ตามก็คือการลงทุนในตัวเอง คืออย่างนี้ครับมีเพื่อนๆผมหลายๆคนยิ่งพอเข้ามาในวงการคริปโตใน เอ็น เอฟ ที อะไรต่างๆเนี่ยก็มีเพื่อนที่เป็นนักลงทุนเก่งๆเยอะเขาก็มีวิธีการดูกราฟดูอะไรดูราคาขึ้นราคาลงสามารถจะคาดการตลาดได้อยู่พอสมควรเลยแหละแล้วผมก็พยายามจะทำเนาะเพราะผมก็ถ้าถ้าจะตรงๆแหมเออใครไม่อยากได้แหละที่จะเทรดไปเทรดมาเราก็ได้กำไรเออจริงไหมครับแต่มันมันมันมีเวคือย้อนกลับไปในข้อที่สองที่ผมพูดถึงอะเออ the law of trade-offs สมมติว่าเราเอาเวลาที่เราต้องมาดูกราฟเราต้องมาเอาเราเอาเวลามาศึกษาเรื่องเอ่อกลไกของตลาดนู่นนี่นี่เราก็กำลังถ้าเราบอก yes กับการศึกษาเข้ามาในวงการแบบนั้นเราบอกว่าเรากำลังอยากจะเป็นเทรดเดอร์เรากำลังเราก็กำลังเอาเวลาเดียวกันกับที่เราควรจะมาทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในฐานะเป็นผู้นำครอบครัวในฐานะผู้นำองค์กรเพื่อที่จะมาพัฒนาองค์กรตัวเองคือเหมือนเหมือนที่ผมแชร์เนาะมันต้องมีการเลือกอะครับถ้าผมเลือกที่จะเป็นเทรดเดอร์มันก็อาจจะทำได้ไม่ดีและถ้าผมเลือกที่จะเป็นเทรดเดอร์ไปด้วยในระหว่างที่ผมต้องทำหน้าที่ ceo ไปด้วยมันไม่มีทางที่ผมจะทำได้ดีทั้งสองอย่างสุดท้ายมันก็ต้องมามาเลือกแล้วสุดท้ายผมก็เลยมาตัดสินใจว่าให้ดีที่สุดคือผมเลือกที่จะลงทุนในตัวผมเองที่มันจะมีผลประโยชน์มีผลลัพธ์ที่อย่างน้อยเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้เพราะว่าอย่างน้อยเอ่อบริษัทเป็นสิ่งที่ผมสามารถจะตัดสินใจเองได้ผมสามารถที่จะมี impact กับทีมงานผมอีกร้อยชีวิตได้โดยตรงแทนที่ว่าผมจะต้องมานั่งเฝ้าดูกราฟดูอะไรอย่างเงี้ยมันมันคือทุกเวลาที่เราเสียไปกับเรื่องนั้นมันก็ทำให้เราเสียเสียสมาธิกับเรื่องที่สำคัญคืองานหลักของเราด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียที่จะแชร์ให้กับเพื่อนๆว่าในบางครั้งยิ่งถ้าคุณเป็นนักธุรกิจหรือคุณอยากจะเติบโตเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองการลงทุนในตัวเองสำหรับผมนะเป็นสิ่งที่ยังดีที่สุดเทียบกับการลงทุนในด้านอื่นๆครับอันนั้นคือข้อสามข้อที่สี่ครับพูดถึงเรื่องการลงทุนต่อเนาะเพราะผมได้มีโอกาสลงทุนในหลายๆโปรเจกต์ในโลกของ เอ็น เอฟ ที ก็มาเรียนรู้ว่าถ้าเราต้องการที่จะลงทุนในทรัพย์สินอะไรก็ตามในจุดที่มันถึงจุดที่เราเห็นแล้วว่าราคามันขึ้นแล้วทุกอย่างทุกคนกำลังแบบเฮ้ยดีใจมากโอ้ยเดี๋ยวมันจะไปอีกมันจะไปอีกมันจะไปอีกตอนนั้นเนี่ยคือจุดที่ดีที่สุดที่เราควรจะขายแล้วผมต้องรับบทเรียนเนี้ยมาซ้ำกันเนี่ยสองครั้งแล้วเพราะว่ามีหลายครั้งที่ผมถือทรัพย์สินอะไรบางอย่างแล้วมัน double มัน triple ไปแล้วแต่ผมยังแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องไปอีกเดี๋ยวมันต้องไปอีกแล้วด้วยความโลภของมนุษย์เราเราก็คิดว่ามันจะไปอีกแล้วสุดท้ายมันก็ไม่ไปแล้วสุดท้ายมันกลายเป็นว่าเราเท่าทุน แต่ประเด็นคือถ้าคิดจริงๆแล้วในเชิงลึกคือสุดท้ายคือมันกลายเป็นขาดทุนเพราะว่าไอ้เวลาไอ้แรงแรงกายแรงใจแรงสมองที่เราใช้กับการที่จะต้องมานั่งลุ้นว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันจะลงเนี่ยไอ้แรงนั้นเนี่ยมันเป็นแรงที่เราก็ invest ไปเหมือนกันเราลงทุนไปเหมือนกัน ทีมอย่าลืมนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับแหม ขออภัยครับชอบ คุ้นชินกับการ เล่าเรื่องให้กับทีมฟังนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่า ทุกวินาทีที่เรา ลงทุนเราใช้กำลังอะไรบางอย่างในสิ่งอื่นๆที่มันไม่ใช่งานหลักของเราหรือมันไม่ใช่เขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็น คอหลักของเราเนี่ยมันก็เป็นการเสียโอกาสในอีกด้านหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยเวลาใครกำลังซื้อเอ่อไม่ว่าคุณจะซื้ออะไรจะซื้อบ้านซื้อหุ้นซื้อนาฬิกาซื้อทรัพย์สินดิจิทัลหรือจะเป็นทรัพย์สินปกติก็ถ้าช่วงที่ขึ้นแล้วทุกคนบอกว่ากำลังจะขึ้นมักจะเป็น sign หรือเป็นสัญญาณว่าน่าจะต้องเริ่มที่จะทยอยขายเพื่อจะเก็งกำไรนะครับแล้วก็ค่อยมาซื้อใหม่ตอนที่ราคามันลงถ้าเราต้องการจะซื้อจริงๆนะครับก็พลาดโอกาสนั้นไป อยู่สองรอบแหละจาก cycle หรือว่ารอบ bull รอบ bear หรือรอบหมีกับรอบ bull เมื่อครั้งที่แล้วนะครับก็ไม่อยากจะให้เพื่อนๆพลาดแบบผมนะครับยังไงก็ฝากไว้เป็นข้อคิดที่สี่ด้วยนะครับ ข้อที่ห้าครับอันนี้คือพูดถึงในมุมของการนำองค์กรแล้วกันแล้วก็หากเพื่อนๆที่มีทีมงานหรือว่ามีเพื่อนร่วมงานแล้วเราหรือแม้แต่หากว่าเราเป็นผู้นำครอบครัวหรือว่าอยากที่จะวันหนึ่งกระเถิบตัวเองขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้ใน ระยะเวลาประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมาในการ กระเถิบตัวเองขึ้นมาเป็นผู้นำในองค์กรเนี่ย ผมค้นพบว่ามันไม่มีทางเลยที่เราในฐานะ ผู้บริหารหรือผู้นำองค์กรเนี่ยจะสื่อสารน้อยเกินไป ปัญหาที่เจอเนี่ยมักจะเจอว่าเราสื่อสารน้อยเกินไป เพราะว่าอย่างที่เราพูดถึงใน ข้อแรกๆเนาะสารที่เราสื่อกับคนคนหนึ่งเนี่ย บางทีผมกับเพื่อนๆผมอีก สี่ห้า คนเนี่ยฟังเนี่ย ฟังกันรู้เรื่อง เข้าเนื้อหูเรื่องเดียวกันเข้าหูเรื่องเดียวกันเข้าสมองเรื่องเดียวกันแต่อาจจะมีหนึ่งคนหรือสองคนยิ่งโดยโดยเฉพาะหากทีมงานเราใหญ่ขึ้นเนี่ย มันมีความเป็นไปได้มากๆเลยที่ทีมคนอื่นอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันทำให้การสื่อสารเรากลายเป็นว่ามันไม่มีผลลัพธ์หรือ ไม่ได้รับผลตอบรับเท่าที่ควรดังนั้น ในฐานะผู้นำเนี่ยผมเรียนรู้อย่างหนึ่งเลยว่าเราต้องเน้นเรื่องการสื่อสารต้องย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกแต่นอกเหนือจากการย้ำเราต้องทำในสิ่งที่เราพูดให้เขาดูแล้วทำให้เห็นอย่างสม่ำเสมอ มีสิ่งหนึ่งที่ผมจำได้ผมอ่านเจอในหนังสือสักเล่มหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วเขาบอกว่าผู้นำเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ ห้ามเหนื่อยเลยก็คือห้ามเหนื่อยที่จะทำแบบอย่างที่ดีให้กับลูกน้องเห็น เพราะถ้าเราต้องการที่จะให้ลูกน้องเราเป็นแบบไหนและถ้าเราไม่เป็นแบบนั้นเนี่ยอย่าไปคาดหวังเลยว่าลูกน้องจะฟังเรานะครับอันนี้ก็เป็นบทเรียนที่อยากจะย้ำเตือนกับเพื่อนๆพี่ๆที่อาจจะเป็นผู้นำหรือว่ากำลังจะเป็นผู้นำในวันหนึ่งนะครับก็หวังว่าอาจจะเป็นข้อคิดดีๆอีกอันหนึ่งก็คือข้อคิดที่ห้าอันนี้นะครับสื่อสารสื่อสารสื่อสารมากๆที่สุดถ้าจะทำได้ครับ ข้อที่หกครับ บทเรียนต่างๆที่ผมมาค้นพบก็คือ เวลาที่เราศึกษาประสบการณ์จากบริษัทใหญ่ๆยิ่งโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้เราอยู่ในโลกที่มีข้อมูลมีความรู้มากมายในโลกอินเทอร์เน็ตมี ยูทูบเบอร์เก่งๆมากมายมีนักธุรกิจเก่งๆที่เขาเริ่มออกมาแชร์ประสบการณ์มาแชร์บทเรียนมาแชร์ข้อคิด ของพวกเขาและ ไม่ว่าจะเป็นการทักษะของการขายทักษะของการ ทำการตลาดทักษะของการดูแลทีมงานทักษะของการทำ branding ผมกล้าบอกเลยนะว่าถ้าเราเลือกคนที่ฟังที่ถูกต้องเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะคนที่เขามี follower เยอะๆใน YouTube หรือว่าใน ไอ จี หรือไหนๆก็ตามหรือคนที่เขียนหนังสือไปแล้วเนี่ย ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เขาสอนเนี่ยถ้าเราเอามาใช้เนี่ย ผมค้นพบว่ามันใช้ได้จริงๆนะ คือ โลกเรามัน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 แปลกอย่างหนึ่งครับเพื่อนๆคือ เหมือน ในในพระคัมภีร์นะครับมีมีข้อคัมภีร์บอกหนึ่งว่ามันไม่มีอะไรใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์ คือเอ่อ หลายๆคนอาจจะเชื่อว่าเอ่อมนุษย์เราเกิดมาเป็นโอ้โหเอ่อเอ่อไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนล้านกี่ล้านล้านปีแต่ว่า ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยถ้าเราดูจริงๆแล้วหลักข้อคิดของมนุษย์เนี่ยตั้งแต่นักเขียนนักปรัชญาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยจนมาถึงยุคณปัจจุบันเนี่ยจริงๆสารมันไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วมันมีจิตวิทยาของมนุษย์หลายๆอย่างที่มันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยตามกาลเวลาไม่ว่าเราจะมีโซเชียลมีเดียหรือหรือไม่มีก็ตาม มันยังมีจิตวิทยาหลายๆอย่างที่มันยังเป็นจริงในในการสื่อสารกับมนุษย์ในการทำการตลาดในการเข้าถึงจิตใจของลูกค้าในการให้บริการในการที่จะสื่อสารกับทีมงานในการเป็นผู้นำและ แม้แต่ในการรู้จักที่จะรับฟังปัญหาของลูกค้าก่อนที่เราจะเป็นคนพูดมากเกินไปในเวลาเราไปเสนอดีลบางอย่างหรือว่าไปเสนอขายสินค้า หรือการให้บริการบางอย่างกับลูกค้า แล้วมันมันมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากครับเพื่อนๆเพราะว่า ทีมงานผมเนี่ยที่ยิ่งโดยเฉพาะน้องๆเอ่อรุ่นใหม่ที่มาแบบเขาเรียกว่า clean slate เนาะคือมาแบบยังไม่รู้อะไรมากเนี่ยพอผมสอนเอาเอาจากตำราหรือเอาจากสิ่งที่ผมเรียนมามากมายเนี่ยแล้วจากสิ่งที่เราค้นพบเองด้วยเนี่ยพอเขาเอาไปใช้อ่ะเขาก็ได้ผลน่ะ แล้วแบบ มันมันมันทั้งทั้งที่แบบไอ้คนที่ผมเรียนด้วยเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นคนไทยนะแล้วมันก็เป็นคนฝรั่ง แต่มันทำให้ผมเห็นว่าเฮ้ย ถ้าในโลกยุคนี้ถ้าเราเลือกคนที่จะฟังให้ถูกต้องถ้าเราเลือกที่จะเรียนรู้จากคนที่ถูกต้องและยิ่งถ้าเราสามารถจะเรียนรู้เอ่อเอ่อภาษาอังกฤษได้เนี่ย โอ้โหมันเปิดโลกให้เราเข้าถึงความรู้ที่แบบ ก้าวกระโดดได้จริงๆอ่ะก็อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังนะครับว่ายังไงเวลาอยากจะเรียนรู้จากใครจะฟังจากใครก็ถ้ายิ่งถ้าเราอยากจะเติบโตในสายงานจะอยากจะ พัฒนาตัวเองอยากจะ วันหนึ่งมีธุรกิจของตัวเองก็ในการเรียนรู้ว่าเราควรจะฟังใครและไม่ฟังใครก็สำคัญมากๆนะครับก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับก็คิดว่ามี podcast มี ยูทูบเบอร์ดีๆหลายๆคนที่เขาสอนนะครับผมชอบดูคนที่เป็นนักธุรกิจที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะครับคนพวกนั้นมักจะมี insight มีเอ่อ learnings หรือมีบทเรียนอะไรที่แบบเราเอามาประยุกต์ใช้ได้เลยจริงๆนะครับก็ อยากอยาก อยากจะฝากเป็นข้อคิดไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับลองไปหาฟังกันดูนะครับยังไงเดี๋ยวผมอาจจะโพสต์ออกมาให้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามี podcast ไหนบ้างที่ผมแนะนำให้ลองไปฟังกันดูนะครับ ข้อที่เจ็ดครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับองค์กรด้วยเช่นกันนะครับข้อที่เจ็ดเนี่ยผมมาเรียนรู้ว่าการพึ่งพาคนเนี่ย มันดีในส่วนหนึ่งแต่ก็เป็นผลเสีย ในแล้วในมุมที่จะทำให้องค์กร ที่สเกลได้เนี่ย หรือเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดเนี่ยองค์กรนั้นๆเนี่ยจะต้องมี เรียกว่ามีการจัดเก็บ work process เอส โอ พี หรือ Standard Operating Procedure แล้วก็การบันทึกทุกๆขั้นตอนของการทำงานให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมผมยกตัวอย่างเอาอย่างนี้แล้วกันครับ ทุกคนนะคุ้นเคยกับ แมคโดนัลล์ กันดีอยู่แล้วเออ แมคโดนัลล์ เนี่ย ตอนที่เขาเริ่มเอ่อเอ่อตัวธุรกิจร้านเนี่ยเขาไม่ได้อายุน้อยนะเขาอายุห้าสิบกว่าแต่เขาเห็นอย่างหนึ่งที่คนอื่นไม่เห็น คือเขารู้ว่าในการที่เขาจะเป็นเจ้าของร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้เนี่ยสิ่งเขาสิ่งที่เขาต้องทำเขาไม่จำเป็นต้องทำเมนูอะไรให้หลากหลายแต่สิ่งที่เขาต้องทำคือเขาต้องทำให้ ไม่ว่าใครก็ได้ที่จะหยิบตำราของเขาขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะ สร้างแฮมเบอร์เกอร์ให้ออกมาให้เหมือนกันทุกๆครั้งให้มากที่สุดไม่ว่าคุณจะซื้อแม็กเอ่อเอ่อไม่ว่าคุณจะซื้อแฮมเบอร์เกอร์นั้นไม่ว่าจะเป็นซื้อที่เมืองไทยซื้อที่ไต้หวันซื้อที่อเมริกาซื้อที่ สิงคโปร์ซื้อที่อิตาลีหรือที่ฝรั่งเศสทุกที่ต้องสามารถที่จะออกมารสชาติเหมือนเหมือนกันร้านเข้าไปต้องได้รับ feel เดียวกันสีต้องเป็นสีเดียวกันอ่าแน่นอนมันจะมีความแบบท้องเอ่อมีผสมผสานของ flavor หรือความเป็นท้องถิ่นนิดนึงแต่ทั้งนี้ก็ทั้งนั้นก็ตามมันเป็นการสร้าง standard เพื่อให้ธุรกิจนั้นเองนั่นแหละที่เป็นสินค้าที่สามารถจะสเกลและใครก็ได้สามารถจะเข้าถึงได้ง่าย ซึ่งอันเนี้ยเป็นผมคิดว่ามันเป็นเอ่อเอ่อ เป็นจุดที่หลายๆธุรกิจอาจจะ ขาดไปคือในการสร้าง standard สร้างมาตรฐานในการทำงานเพื่อที่จะ Copy ผลลัพธ์ของตัวเจ้าของ ให้มากที่สุดเพื่อที่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามสามารถจะหยิบตำราเล่มนี้มาและสามารถที่จะ ทำได้แบบคุณเจไดทำได้แบบคุณวันชัยก็คือคุณพ่อของผมหรือทำได้กับเหมือนกับหัวหน้าทีม service ของเราหรือแม้แต่ทำได้กับคนที่เป็นทีมแอดมินของเราคือทุกอย่างมันต้องถูกการ document หรือทำการเขียนออกมาให้ละเอียดเพื่อที่ให้องค์กรสามารถที่จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดโดยที่เราไม่ต้องพึ่งพาคนอย่างเดียวผมไม่ได้บอกว่าคนไม่ดีนะครับเราเราต้องมีทีมงานที่ดีที่น่ารักที่เก่งที่เชื่อมั่นในวิสัยทัศน์เดียวกับเราอยู่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตามมันไม่เพียงพอที่จะทำให้ธุรกิจมันสเกลได้หากความรู้ติดอยู่ในหัวของคนกลุ่มกลุ่มเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นบทเรียนที่ค่อนข้างจะเจ็บปวดสำหรับผมเพราะว่าองค์กรเราอยู่มา สี่สิบเอ็ด ปีแต่มีหลายๆอย่างที่จริงๆเราควรจะ document ไว้มากกว่านี้แต่มันเหมือนกับตอนนี้มันผ่านมานานมากจนมันมีหลายๆอย่างมันไม่ได้ถูก document ไว้ทำให้เราต้องมาทำย้อนหลัง กลับมาที่ข้อที่สองครับ the law of trade-offs ที่ผมพูดไปแล้วเนาะ ทุกวินาทีที่เราต้องใช้ในการมานั่ง document ใหม่แทนที่เราจะไป document ตอนที่เรามีโอกาสที่จะ document ตอนที่งานยังไม่ยุ่งเรามา document เอาตอนหลังมันก็ยากขึ้นอยู่แล้วแทนที่เราจะทำไป document ไปทำไป document ไปดังนั้นเพื่อนๆนะครับทุกๆคนที่ กำลังคิดจะเปิดองค์กรหรือกำลังอยากที่จะ มีบริษัทเป็นของตัวเองพยายามที่จะ ทุกๆกระบวนการคิดของตัวเองถ้าสามารถที่จะถอดออกมาเป็น document หรือเป็นบทความหรือเป็นเอ่อ Word หรือเป็น พี ดี เอฟ อะไรสักอย่างที่คอยที่เรามั่นใจว่าเราส่งต่อเอกสารชุดนี้ให้กับใครก็ได้เขาสามารถจะทำได้ เหมือนกับเราเกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยกเว้น การเป็นตัวของเราคือคือตัวบุคลิกที่เป็น ความพิเศษของตัวเราอีกทีนึงเนี่ยใส่เข้าไป ควรจะทำได้เกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นการบ้านของผมที่ผมก็ต้องทำร่วมกับทีมในตอนนี้เหมือนกันนะครับก็ฝากไว้เป็นข้อคิดให้เพื่อนๆที่วันหนึ่งอยากจะมีธุรกิจของตัวเองนะครับยังไงลองเอาเรื่องนี้ไปลองปรับใช้และหวังว่าจะไปใช้ตอนที่ธุรกิจยังเล็กที่ยังอยู่ในช่วงที่มีเวลาเยอะนะครับสามารถที่จะบันทึกจดสิ่งที่เราทำได้ดีทำได้ดีอยู่แล้วแล้วเป็น process ที่เรา optimize หรือเราพัฒนาจนมันถึงจุดที่แบบเฮ้ยโอ้โหอันนี้แหละ perfect สุดแล้ว save เวลาสุดมีผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแล้วแล้วก็อันเนี้ยเราสามารถที่จะให้ใครก็ได้สามารถจะ copy process นั้นไปทำต่อได้เลยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะวันหนึ่งเราสามารถจะวางมือจากธุรกิจนั้นไม่ได้แปลว่าเราไม่เข้างานนะครับแต่ว่าเราอาจจะสามารถขยายตัวเองไปทำอย่างอื่นได้ในตอนที่ธุรกิจขยายเติบโตแล้วนะครับก็เป็นไอเดียอันหนึ่งที่ฝากไว้เป็นข้อคิดให้กับเพื่อนๆครับ ส่วนข้อสุดท้ายครับ อันนี้ก็จริงๆเป็นเรื่องเบสิกเนาะแต่แน่นอนครับการทำธุรกิจ หนีไม่พ้นเรื่องของการเงินและบัญชีนะครับมีหลายๆธุรกิจต้องเจ๊งนะครับแล้วก็ต้องล้มละลายไปเพราะการบริหารเงินไม่ดีเชื่อว่าเพื่อนๆถ้าฟัง podcast ที่อยู่แล้วติดตามข่าวสารของวงการธุรกิจก็จะเห็นว่ามีหลายๆธุรกิจที่ก็ล้มละลายไปก็เพราะเรื่องของการใช้เงินเกินนะครับหรือการลงบัญชีผิดหรือการเรียกว่ากู้นู่นกู้นี่เยอะเกินความสามารถที่ตัวเองจะสร้างรายได้ได้นะครับแต่นอกเหนือจากการที่เราจะควบคุมไม่ให้บริษัทเราติดหนี้เกินขีดความสามารถที่บริษัทจะจ่ายได้นั้นมีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือการที่เรามีการ มีที่ปรึกษาหรือมีเพื่อนคอยดูแลระบบบัญชีการลงบัญชีที่ถูกต้องการเสียภาษีที่ถูกต้องการลงค่าใช้จ่ายที่ถูกต้องทุกอย่างต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับซึ่งอยากจะเตือนไว้เป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็หวังว่าจะเป็นข้อคิดที่หากวันหนึ่งใครอยากจะตั้งธุรกิจหรือใครกำลังจะตั้งแล้วยังไงหากยังไม่มีเพื่อนๆหรือยังไม่มีคนช่วยดูบัญชีช่วยดูการเงินได้จริงๆจังๆคนที่จะช่วยดูภาษีรายได้เนี่ยแนะนำให้รีบหานะครับเพราะว่าวันหนึ่งพอธุรกิจยิ่งใหญ่มันยิ่งแก้ยากมันยิ่งแก้ลำบากแล้วมันจะมีผลเสียมากกว่าผลได้ในภายภาคหลังนะครับก็ฝากไว้เป็นข้อคิดทั้งหมดแปดอย่างนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามฟังแล้วก็หวังว่า episode นี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใน episode หน้านะครับสวัสดีครับขอพระเจ้าอวยพรครับ